สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าเต็ม <laughs> ผมเต็ม คือเพิ่งไปงานแต่งมา แล้วแต่จำได้ว่ามีคนในเพจเนี่ยถามมาเยอะว่า เอ้ย ถ้าเราจะไปงานแต่งเนี่ยทำผมยังไงดี เพราะว่าเห็นต่ายไปงานบ่อยเนาะ แล้วก็ว่าแต่ละครั้งเนี่ยผมมันดูแบบ ง่ายๆ สบายๆ ไม่เป็นทางการเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยต่ายไปงานตอนกลางวันเนาะ คราวเนี้ยมันก็เลย ไม่อยากจะแบบกระบังเต็มหน้าเนอะผมลอนๆ มันก็ดูแบบชิลๆ สบายๆ แล้วก็ได้ลูกสาวสดใสมั้ง <laughs> ค่ะประมาณนั้น คราวนี้ต่ายก็เลยว่าอย่ามาทำให้ดูดีกว่า เพราะว่ามีคนมาถามอะค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะต่ายจะเน้นทรงที่มันเป็นเปีย เพราะว่าเราถักเปียตั้งแต่เด็กๆเนาะ มันก็ทำง่าย แล้วแบบมันดีไซน์ได้เยอะอะค่ะ อย่างอันเนี้ยมันก็เป็นแค่เปียคาดผมธรรมดาเนาะ แล้วก็มวยเก็บไอ้ตรงปลายอะค่ะ ขมวดขมวดขมวดมา แล้วต่ายก็ใช้แบบอีกิฟมุกอะค่ะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แค่เสียบแต่งผมให้มันแบบว่าสวยงามตามท้องเรื่อง ก็ดูดีแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแล้วแต่ใช้ก็ hair piece ด้วย hair piece เลือกที่มันแบบว่าสีค่อนข้างใกล้เคียงกับผมจริงอะค่ะ นี่คือแบบมันหลุดหมดแล้วไง เพราะไปงานมานานแล้ว ได้ เดี๋ยวยังไงต่ายทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เริ่มกันนะคะ ขั้นตอนแรกอะค่ะ ต่ายก็จะแบบ คืออันนี้เพิ่งแกะจากที่ทำเมื่อกี้ไง <laughs> เพราะว่าไม่ได้คิดก่อนว่าจะมาทำให้ดู ก็จะดึงผมส่วนหน้าค่ะ ขึ้นมาจำนวนหนึ่งเนาะ ไอ้ส่วนเนี้ยก็จะแบ่งไว้ก่อน ใช่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักเปียปกติเลยค่ะ แบ่ง3ส่วนเนาะ แล้วก็ถัก ชึบ นี้ ถัก3ส่วนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ดึงไอ้ตรงเนี้ยขึ้นไปทบกันกับส่วนที่มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัก เก็บซ้าย ทับขวา แล้วมันจะมาถึงเปียด้านที่แบบว่าที่เป็นฝั่งขวาตรงเนี้ยค่ะ ที่มันจะต้องขึ้นไปเนาะ มันอยู่ใกล้กับผมตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ดึงมันขึ้นไปสมทบ เพราะเราต้องการให้มันเป็นเปียคาดผม ใช่ไหม ใช่ <laughs> พูดคนเดียวก็ได้ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ พอดูออกไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนถักเปียปกติอะค่ะ มันจะไม่เป็นเปียก็ไม่เป็นไรนะจริงๆแล้ว <laughs> เพราะว่าเราเน้นที่ว่ามันทำอะไรก็ได้ให้มันเหมือนเชือกที่คาดผมเราอยู่ นี่นะคะ แบบเดียว นี่คือต่ายติด hair piece มาแล้วนะคะ เพราะว่า คิดว่าหลายคนคงติด hair piece เป็น ถ้าไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวติดให้ดูใหม่
Hairpiece ที่ต่ายมีแบบมีทุกความยาวเลยอะประบ่าเลยหน้าอกลงไปหรือว่าเลยกลางหลัง เพราะว่าเป็นคนชอบใช้ hairpiece อะมันง่ายแล้วมันก็เปลี่ยนลุคเราง่ายมาก นี่คือต่ายเป็นหมวยใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เป็นคนไม่ค่อยมีลูกผม นี่คือแบบใช้อายแชโดว์สีเข้มอะถมเข้าไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นวิกมันจะกลายเป็นช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ไปไหนถ่ายรูปขึ้นมาก็ตลกมากเลย เวลาแต่งหน้าคือทำแบบนี้เลยง่ายดีค่ะ ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูออกว่าดูแบบดูหน้าผากเรากลมอย่างมีมิติยังหาสาเหตุไม่ได้ จริงๆแล้วคือหลอกลวงใช้อายแชโดว์จริงสีเข้มสีที่ใกล้เคียงกับโคนผมอะค่ะให้เลือกใช้สีแบบนั้นเห็นไหม ที่คาดผมพอถึงตรงสุดท้ายที่อยู่ตรงกกก่อนกกหูตรงนี้ค่ะเนาะแต่ก็จะพอแค่นี้แหละแล้วก็ถักเป็นเปียยาวเลย นี่ก็ผมชี้ตรงชี้แดงปะ โอเคมันก็จะหลุดๆนะคะแต่ไม่ค่อยซีเรียสด้วยความที่เราสไลด์ผมเยอะเกินเนาะ ก็มันไป
จริงๆถ้าเกิดว่าชอบแค่นี้อะค่ะ ก็ซ่อนไว้ด้านหลัง แล้วก็ติดกิฟ ใช่ไหม มันก็จะได้แบบว่า ทรงที่ไอ้นี่คืออันนี้ค่ะ มันหลุดมาแล้ววันนี้ฝนตกไง จริงๆต้องใช้ที่ม้วนนะคะ ม้วนเก็บตรงนี้เข้ามา แล้วก็ทำให้มันเป็นทรงเดียวกับ hair piece อันนี้ก็ซ้อน เนี่ยค่ะ ก็เป็นทรงเรียบร้อยเรียบร้อยทรงหนึ่งใช่ไหมที่เราทำได้ทุกวันไปทำงานก็ทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราอยากจะให้มีลูกเล่นเหมือนที่ไต่บอกไว้เมื่อกี้เนี้ยค่ะ แต่ก็จะม้วนๆเนาะ ให้ผมชี้ออกมามันก็แบบไม่เป็นไรอะ น่ารักทุ่งหญ้าสวรรณา ถูกป่ะ เอาละใช่ไหม จิ๋วๆเลยนะ หมายถึงตรงกลางอะค่ะ ก็จิ๋วๆ แล้วก็ให้มันเหมือนกุหลาบ ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกค่ะ เชื่อไต่ นะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ใช้กิ๊บดำอะค่ะ ปักลงไป คือกัดให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ สมควรก่อน ใช่ไหม มันก็ดูแบบยุ่งๆ แต่มันน่ารักนะ คิดไปเองหรือเปล่า ไม่ น่ารักมากจริง เอาล่ะ อันนี้พอดีว่าตรงนี้อะค่ะ มันเป็นจุดที่ขมวดเก็บเนาะ ผมไต่ดำขึ้นมาแบบเยอะมากเลย ไอ้นี่มันก็เลยดูเป็นที่คาดผมพอดีเลย ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้แต่จะกัดให้เขาไม่ลอยมาก เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเก็บผมขึ้นมาพอดีเนี่ย แน่นละ ปึ้งปึ้งปึ้ง เสร็จแล้ว ก็ใช้เจ้าตัวนี้คือ จริงๆแล้วไปงานแต่งเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เป็นเพื่อนเจ้าสาว แล้วเขามีให้แต่งผมก็ไปเอามา แล้วก็เก็บไว้ เนี่ยค่ะ อยากปักตรงไหนก็ได้ มันก็จะดู น่ารัก น่าชัง เสร็จแล้ว ไหนมาดูซิว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่คือทรงผมที่เรานั่งทำภายในเวลาแค่เพียง 4 หรือ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองเงินด้วยนะ ไหนดูซิ ไอ้ตรงนี้มันพอดีว่าไต่โดนฝนอะ จริงๆต้องใช้เกลียวอะค่ะ เก็บนะคะ เอาล่ะ คิดว่าพอที่จะ เห็นภาพอยู่เนาะ เนี่ย แต่ว่าความสวยงามมันเกิดขึ้นที่ hair piece ทุกคนต้องมี hair piece ติดบ้านรู้ไหม เพราะมันทำให้เราไม่เปลือง ไม่ต้องเข้าร้านทำผม เนี่ยคือผมทุย คือเขาเรียกว่าหัวทุยโดยที่ไม่ต้องยีอะค่ะ เพราะว่า hair piece มันจะเป็นแผงเนาะ แล้วมันจะดันให้มันแบบว่า หัวกลมขึ้นมานิดนึงอย่างเป็นธรรมชาตินะ ยังไงก็ถ้าชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็บอกนะคะ แต่ว่าต่าย ต่ายจะทำออกมาอีก ไม่สนใจใคร <laughs> มันมีอีกทรงหนึ่งค่ะที่ชอบมากที่แบบว่าเป็นเปียใหญ่แล้วก็คาดอ่ะ อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเพราะว่าอันนั้นมีหลายคนอ่ะ บอกว่าช่วยทำคลิปให้ดูหน่อย เดี๋ยวทำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ อันนี้คือขายของต่อแล้ว <laughs> นะ ขายสปา คือถ้าสนใจแล้วก็ยังติดต่อกันได้เหมือนเดิมนะ รู้ไหม นี่คือก่อนไปงานเมื่อคืนนี่คือทำไว้ หน้าแบบอิ่ม ต่ายไม่ได้ลงแป้งแบบแป้งรองพื้นอะ แต่ใช้แค่ตัวเบสของ ชื่ออะไรของญี่ปุ่นอะ แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลงนะ แค่นี้เอง คือชอบมาก ผิวหน้าหลังจากที่ใช้ GS Spa แล้วก็ต่ายเป็นคนหมวยมาก คือไม่มีรูปผม เอ้ย ไม่มีแบบผมอะค่ะ ไม่มีผมตรงเนี้ย แต่เนี้ย ช่วงเนี้ยใช้สปาผม รู้สึกได้เลยว่า ลูกผมมันเริ่มขึ้นเยอะแล้วอะ เนี่ยดูดิ ต่ายเริ่มแฮปปี้ละ กำลังจะมีผมจริงโดยที่ไม่ต้องใช้ผมปลอมหรอก <laughs> ค่ะ ยังไงมีอะไรก็ติดต่อทักกันมาได้เหมือนเดิมนะคะ กับทุกๆเรื่องเมาท์มอยคุยกันได้ในเพจตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ